นี่นี่ โอเค วันนี้มาพบกับช่อง Ma-chom-si Channel วันนี้ผมจะ พามาดูรถของน้องออม เวฟ ร้อยสิบไอ สีแดง แดงดำ ไปดูกันเลยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ น้องออม
ครับ
ของน้องออมนี่เป็นรถรุ่นอะไรครับ
เวฟสิบไอครับ
ร้อยสิบไอใช่ไหมครับ
ครับ
สีแดงดำ ทำอะไรไปบ้าง พาไปชมหน่อยครับ
ก็เปลี่ยนขอบล้อครับ
โอเค
เป็นของบันไซครับ
อ๋อ ขอบล้อสี
สีทองครับ
ทอง บอนไซ
เปลี่ยนดุมใหม่ครับ
เปลี่ยนดุมใหม่ อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับดุม
ราคา จำไม่ได้แล้วครับ ซื้อนานแล้วครับ
ซื้อนานแล้วใช่ไหมแล้วก็ขอบ
ครับ
รัดยางเท่าไหร่ครับ
ยางเบอร์ห้าสิบทับแปดสิบครับ
ห้าสิบทับแปดสิบ แล้วก็มีตรงอื่นอีกไหมโหลดโหลดเท่าไหร่ครับ
มี หลุดหน้าหนึ่งนิ้วครับ
โหลดหน้าหนึ่งนิ้ว มัน ต้องเจาะด้วยไหม
ต้องเจาะครับ
ต้องเจาะใช่ไหม
เจาะครับ
แล้วก็มันจะมีหัวโชค
ครับ
ออกมา โอเค แล้วก็ส่วนอื่นครับมีอะไรบ้าง
ส่วนอื่นมีไฟเบรกเกอร์ครับ
ไฟโปรเจคเตอร์ อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ที่ ที่มาแปดร้อยครับ
เท่าไหร่นะ
แปดร้อยครับ
แปดร้อยใช่ไหม อืม มีไฟสีอะไรบ้าง
เดี๋ยวผมเปิดให้ดูครับ
มีกระพริบด้วย
ครับ
มีสีแดงด้วยใช่ไหม มีสีแดงสี โอเค
ครับ
ไฟเลี้ยวกระพริบอะไรบ้างไหม
มีครับ
อ๋อ ไฟเลี้ยว ก็ไฟเลี้ยวเหมือนเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
ครับ
ฝาธรรมดาใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ส่วนอื่น ส่วนอื่นมีตรงไหนอีกครับ
ส่วนอื่นก็มีอาร์มครับ
มีอาร์มใช่ไหม
ครับ
อาร์มนี้ยาวประมาณเท่าไหร่
สองนิ้วครับ
สองนิ้วใช่ไหม
ของ ดี เค ที ครับ
ดี เค ที แล้วก็สเตอร์
สเตอร์สิบสี่ยี่สิบเก้าครับ
โอ้มีอันนี้ด้วยร่องรู
ก็เปลี่ยนขอบครับ
แล้วก็ขอบ
บันไซครับเหมือนกันครับ
ขอบขอบเหมือน
ครับ
ด้านหน้าแล้วก็รัดยางเท่ากันไหม
ไม่เท่ากันครับหกสิบทับแปดสิบครับ
หกสิบซับแปดสิบข้างหน้าเท่าไหร่นะ ข้าง
ข้างหน้าห้าสิบทับแปดสิบครับ
ข้างหน้าจะเล็กกว่าใช่ไหม
ครับ
แล้วก็สเตอร์หน้าเท่าไหร่ครับ
สิบสี่ครับ
สิบสี่ แล้วก็โช้ค
โช้คเดิมครับแต่
โช้คเดิม
พาไปใส่ฮูโรครับ
อ๋อเปลี่ยนหูโหลดใหม่เพื่อที่ให้ต่ำต่ำลงนิดนึง
ครับ
แล้วก็ ให้ต่ำลงนิดนึงแล้วก็มันได้ระดับ
ครับ เอาไว้ขี่เล่น
ไว้ขี่เล่น
แล้วก็มีเบาะครับ
มีเบาะ
ของเอกนาทองครับ เอาเบาะเดิมไปปาดครับ
เบาะ อ๋อเบาะเดิมไปปาดเอกนาทอง นี่ เรียบ เบาะนิ่มโอ้นิ่มนิ่มอยู่นะ
ครับ
นิ่มอยู่นิ่มอยู่นิ่มอยู่ แล้วก็ส่วน
มี
ส่วนอื่น
ท่อครับ
มีท่อ
ท่อซื้อมาแล้วก็พาไปผ่าใหม่ครับ
ท่อซื้อมาเอาไปผ่าใหม่
ครับ
ไปผ่าประมาณกี่บาทครับ
ผ่าแถวบ้านเจ็ดเจ็ดร้อยครับ
เจ็ดร้อยใช่ไหม
ครับ
ดังแบบนี้ตำรวจจับไหม
จับครับ
เคยโดนมาบ้างไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยใช่ไหม
ครับ
แอบใช่ไหมเวลา เจอตำรวจแล้วดับเครื่องรุนใช่ไหม <laughs> แล้วก็มีส่วนตรงไหนบ้าง
แบบเครื่องเค็มเค็มครับ
อ๋อ
เค็มของตั้มบางพีเอสเคครับ
อยู่ด้านในไหม
ครับ
อยู่ด้านในมันจะมองไม่เห็น
แล้วก็มีกองครับ
กองใช่ไหมอ๋อด้านใน มองเห็นหรือเปล่านุ น่าจะเห็นนะ <laughs> แล้วก็
ครับ
คอท่อนี่ คอเดิมใช่ไหม
คอยี่สิบหกมิลครับ
อืม ไดสตาร์ท เดิม เครื่องเครื่องนี้เครื่องนี้ได้อัพใหม่ไหม
ยังครับ
เครื่องยังไม่ได้อัพเครื่องเดิมใช่ไหม
ครับเครื่องเดิมครับ
ร้อยสิบเท่าเดิม แล้วก็มี พักเท้าพักเท้านี่พักเท้าเดิมใช่ไหม
ครับพักเดิมครับ
เดิมหมด แล้วก็กันตกกันตกก็ถอดออกใช่ไหม
ถอดครับ ลืมไปครับมีไฟเบรกกระพริบด้วยครับ
ไฟเบรกกระพริบด้วยอ๋อไหนดูไฟเบรกกระพริบหน่อย นี่ กระพริบกี่จังหวะครับเนี่ย
มันปกติไม่จังหวะครับ
มันไม่เป็นจังหวะใช่ไหม
ครับ
มันก็ กระพริบกระพริบไปแล้วเดี๋ยวสักพักมันก็หยุดใช่ไหม
มันไม่หยุดครับ
ไม่หยุดเหรอ
ครับ
อ๋อโอ้ยาวเลยไม่ขาดแต่แบบนี้
ไม่ขาดครับ
ไม่ขาดใช่ไหม แล้วก็มีส่วน นี่ที่ใส่ ที่ใส่ พรบเก็บไว้ตรงนี้
ครับ
มันดีนะเก็บไว้ตรงนี้มันไม่โดนฝนด้วย ก็แต่งสไตล์ เดิมๆใช่ไหม
ไว้ขี่ครับไว้ขี่เล่นครับ
ไว้ขี่เล่นเดิมๆแถวแถวบ้าน ไม่มีอะไรเยอะ ไม่มีอะไรมาก ก็ ขี่เล่นแถวแถวบ้านก็ ไม่ต้องแต่งเยอะนะ
ครับ
หมดไปเท่าไหร่ครับกับคันนี้
หมดไปประมาณ เจ็ดแปดพันครับ
เจ็ดแปดพันโอ้เจ็ดแปดพันก็ เยอะอยู่นะ
ครับ
ลองเสียงไหมลองเสียงลองเสียง
ได้ครับ
ลองลองดูเสียงอ่ะ นี่นี่ โอเค เสียงดัง โอเคครับเสียงดังฟังชัด
ครับ
แสบหูครับ <laughs> เอ้ยท่อท่ออย่างนี้มัน กว้างเท่าไหร่ครับปากท่อกว้างเท่าไหร่
หนึ่งจุดห้านิ้วครับ
หนึ่งจุดห้า
ครับ
อันนี้โล่ง กับท่อเดิมนี่ แตกต่างกันไหม
ไปบางครับ
อันนี้มันออกตัวดีกว่าใช่ไหม
ครับ
โล่งเลย แล้วก็มีส่วนอื่นอีกไหมกระจกกระจกมองหลังเอาออก
พอครับ
เอาไว้ เอาออกลดน้ำหนัก <laughs> ลดน้ำหนักได้ไหมมันก็
ไม่ครับไว้ ให้ดูสวยๆครับ
อืมไว้ดูสวยๆ ก็ นี่จะมีอะไรเพิ่มอีกไหม
จะเปลี่ยนขอบครับ
นี่จะเปลี่ยนขอบใช่ไหม
ครับ
จะเปลี่ยนเป็นขอบอะไรครับ
ขอบแดงครับ
จะเป็นสีแดงเหรอครับ
ครับ
เข้ากับรถเลย
ครับ
อ๋อสีแดงเข้ากับรถ ทีนี้แดงดำ ข้างหน้าแดงข้างหลังดำไหม แล้วแดงทั้งคู่
แดงทั้งคู่ครับ
แดงทั้งคู่นะ
ครับ
แดงดำแดงดำ แล้วเอ่อสีลวดอ่ะ สีลวดเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนครับ
เปลี่ยนด้วย
ครับ
เป็นสีอะไรครับ
เป็นสีเหล็กตำรา
ทะเลธรรมดาโครเมียมไหมมันสีโครเมียมใช่ไหม
ครับ
ก็ ก็ไม่ได้ต่ำเยอะโหลด
ครับ
หนึ่งนิ้วก็
ไว้ ประมาณครับ
อ๋อ ทุกสาวไหมทุกสาวไหม
ให้โทษครับ
ทุกสาว <laughs> มีแต่อันนี้ใช่ไหมมีแต่ขอบใช่ไหมที่จะแต่งเพิ่ม
หน้าขอบครับ
สีสีไม่เปลี่ยนใช่ไหม
สีไม่เปลี่ยนครับ
สีชอบสีแดงใช่ไหม เรือนไม้เรือนไม้เรือนไม้ก็ของเดิม
ครับ
เดิมหมดเลย
ไม่ก็จะเปลี่ยนเป็นคาร์บอนครับ
จะติดคาร์บอนใช่ไหม
ครับ
ติดคาร์บอนติดทั้งอันเลยติดทั้งแถบหน้าไหม
ติด
เฉพาะหัว
ตรงนี้ครับ
อันนี้โครงการที่จะ ทำต่อไปใช่ไหม
ครับ
อืม เคยวิ่งเท่าไหร่ครับเคยวัดดูไหม
ร้อยสี่บวกครับ
ร้อยสี่บวกโอ้ยร้อยสี่บวก
ครับ
บ้านบ้านเนี่ยเนี่ยไม่บ้านแล้วมั้ง ร้อยสี่บวกเนี่ย ร้อยสิบขึ้นร้อยสี่ไม่บ้านไม่บ้านแล้วครับ มีหมกครับมีหมกมีหมกคันนี้มีหมกครับ เดิมๆครับร้อยสี่บวก ไปหูปลิวปากปลิวไปเลยครับ โอเค ลองสักรอบไหมลอง ขี่ดูสักรอบ
ได้ครับ
เดี๋ยวให้น้องออมขี่ดู ขี่ให้ดูสักรอบ ก็โอเคอยู่นะเสียงอะไรธรรมดาธรรมดาแต่ว่าร้อยสี่บวกอะ ร้อยสี่บวกอะครับ เป็นไงดูรถน้องออมกันไปแล้ว แรงไหมแรงแรงอยู่ บ้านๆแต่ก็แรง ใช้ได้ ดีครับดีแล้วครับก็คลิปนี้น้องออมบอกว่าถ้าได้ หนึ่งพัน
พันไรอ่ะ
พันไลค์แล้วก็พันซับ
จะเปลี่ยน
แล้วก็จะเปลี่ยน
ขอบให้อ่ะ
ขอบล้อมาให้ดูครับนี่ ขอบล้อมาให้ดูเลยครับ
เราชม อี พี สองครับ
รอชม อี พี สองน้องออมว่า <laughs> รอชม อี พี สองเดี๋ยวน้องออมมา ใส่ ให้ดูครับว่าจะสวยขนาดไหน รอรอดูครับรอดูครับ ขอบคุณน้องออมครับขอบคุณมาก